อ่ะนี่นะถอดวิทยุออกก่อนนะครับมีน็อตสองตัวนะครับ นี่ถอดวิทยุลงปุ๊บทีนี้เขาก็จะโล่งแล้วเราก็กดอันนี้ลงไปครับ เอาลงครับ ฮึบ นี่ไงบิดได้เลย นี่ครับมีอันนี้ตัวหนึ่ง นี่หัวปลั๊กไฟแล้วก็มีอันนี้ตัวหนึ่งนะครับสองตัวเอามือบิดได้เลยครับมือบิดแล้วก็หลุดเลย อ่ะเราก็ยัดเข้าไปครับ นี่นะ ใส่ครับ อ่าโอเคนะไม่ได้สว่างเยอะ
เพราะนี่ คือช่วงเวลาเดียวของชีวิต ใส่ให้เต็ม ทุกความรู้สึก
แล้ววันนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยนะครับ รองเท้านักเรียนเบเกอร์ เบรเกอร์สั่งได้ดังใจ สวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับมีสาขาเดียวนะศรีราชาที่เดียวนะวันนี้เราอยู่กับ Civic EF นี่ คันประจำของเราครับเดี๋ยวเราจะมาพี่เขาบอกว่าเปลี่ยนไฟช่องแอร์หน่อยผมไม่รู้เหมือนกันถอดไงเดี๋ยวเราจะค่อยๆถอดออกมานะครับประเมินด้วยสายตาแล้วน่าจะต้องถอยพวกนี้ออกกัน นะข้างบนไม่รู้มีน็อตอันเนิร์ดอะไรป่ะอาจจะว่ากันเนี่ยเดี๋ยวเราทยอยถอดดูครับ
บอลนะ ไปให้สุดกว่าที่เคยสุด
เบรกเกอร์สั่งได้ดั่งใจ
เนี่ยที่ผมเห็นนะมันจะมีน็อตตรงนี้ตัวหนึ่ง นี่ แกะก่อนเลย ใช่ไม่ใช่ค่อยว่ากันที่หลัง ไอ อี จี อ่ะไอรถผมอ่ะตอนแกะเอาเอาเรื่องเหมือนกันนะแกะช่องแอร์ น่าจะมีทั้งสองฝั่งแหละผมว่ามันน่าจะยกขึ้นมาได้เลย นี่นะมันมีน็อตตรงนี้นะตรงนี้มันแอบอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับทั้งหมดข้างละสามตัวนะเสร็จแล้วมันจะถอดออกได้เลยนี่ นี่ ประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมลองเดี๋ยวผมลองก่อนนะ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีสายไฟด้วย อ่ะลองครับฮึบ เริ่มติดอะไรเอ่ย ติดล็อกเนี่ยชุบออกแล้ว นี่ อ่ะเดี๋ยวผมต้องถอดปลั๊กอันนี้ออกก่อน ไม่ถอดอ่ะวางข้างๆเลย จบ นี่ ถอดอันนี้ออกครับ ถอดวิทยุออกก่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่เมื่อเช้าผมไปกรอหมูปิ้งมาแล้ว เออเมื่อเช้า
อย่างนี้มีขายด้วยเหรอ
มี
ไปขับรถไปส่งเมียเดี๋ยวแล้วแวะซื้อ
มีหลังบ้านขับไปกินร้านร้านร้านเก่าเมื่อก่อนไปกินบ่อยไง แล้วเมื่อก่อนตอนอยู่บ้านเก่าก็แวะแวะซื้อบ่อยไงนี่วันนี้แม่งเมื่อเช้าตื่นเช้าก็เลยไป กินมาแล้วพี่ล่อหมูปิ้งไปหกไม้แล้ว
เฮ้ยทำไมใช่ไหม
สติกเกอร์มันหลุด อ่ะนี่นะถอดวิทยุออกก่อนนะครับมีน็อตสองตัวนะครับ นี่ถอดวิทยุลงปุ๊บทีนี้เขาก็จะโล่งฮะแล้วก็กดอันนี้ลงไปครับ นี่แล้วเขาก็จะหลุดลงมานี่ ออกไหมอ่ะ อ๋อมันมีน็อตยึดข้างหลังอยู่อีกตัวครับอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างในตรงนี้เลย เหมือนกันเลย อี จี ผมก็มี นี่ครับ โอเคนะ น็อตน็อตตัวในเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะเห็นไหม นี่เป็นอย่างนี้นะ เอาลงครับ ฮึบ ฮึบ อ่าไหนดูหลอดไฟสิ โอ้ยนี่ของพี่หักแล้วเนี่ย ไอตัวไอตัวปรับช่องแอร์เนี่ย มันหักเนี่ย
อืม
หลอดมันอยู่ไหนวะเนี่ยหลอดมันอยู่ข้างหน้าเหรอ
เออว่ะใช่ไหมสงสัยจะต้องรื้อออกมาป่ะ
นี่ไง นี่ไงบิดได้เลย อันนี้ครับมีอันนี้ตัวหนึ่ง นี่หัวปลั๊กไฟแล้วก็มีอันนี้อีกตัวหนึ่งนะครับสองตัวเอามือบิดได้เลยครับมือบิดแล้วก็หลุดเลย นี่ นี่ครับเป็นหลอด ที ห้า นะครับข้างล่างอีกหลอดหนึ่งมีแค่สองหลอดเองเนี่ย อ่าเดี๋ยวผมหมุนก่อนนะเพราะว่ามัน ค่อนข้างหมุนยากอยู่ หลอดที่ห้านะครับหลอดเดิมเขาเป็นอย่างนี้นะ เห็นนะ ผมเปลี่ยนละใส่ แอล อี ดี แล้วเห็นไหมครับ นี่นะอ่าผมเปิดไฟนะ นี่ อ่ะ อ่ะเราก็ยัดเข้าไปครับนี่ครับ นี่นะ ใส่ครับ
ทีห้า
นี่เห็นไหมไฟขึ้นตรงนี้แล้ว นะครับแล้วก็ข้างล่างอันหนึ่งข้างล่างเนี่ยใส่ยากนิดนึงสายมันสายมันตึงครับ
อ๋อไม่ใช้หลอดเดียวครับ
สายมันตึงนิดนึงแล้วก็พอหลอดมันยาวปุ๊บก็จะใส่ยาก รูนะรูอยู่นี่ชึบ อ่ะนะเข้าที่เดิมแล้วอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดไฟนะ เห็นปะวะ อ่าโอเคนะไม่ได้สว่างเยอะ ไขน็อตคืนครับ ไขน็อตตรงนี้ก่อนนะครับสามตัวคืนแล้วก็ไขข้างล่างนะครับอย่าลืมนะเสร็จแล้วเราก็เอาวิทยุใส่คืนครับ น็อตเป็นเกลียวหยาบหมดเลยนะ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไฟช่องแอร์นะ เห็นไหมไม่รู้เห็นเปล่า สว่างขึ้นมาแล้ว ประมาณนี้ครับสงสัยตรงไหนทักมาถามได้นะครับช่างนัดร้านเรดนะครับช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะครับสวัสดีครับ